ท่านผู้ชมครับกลับมาชมเจาะใจในช่วงของคอลัมนิสต์ครับวันนี้เป็นคอลัมนิสต์รับเชิญพิเศษครับเคยเป็นแขกรับเชิญในรายการเจาะใจวันนี้จะเอาเรื่องราวอะไรมาฝากกันคุณภูริ หัสดินหรือเชฟร็อคครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เจอกันนาน
นานมาก
คุณตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะเนี่ย
อันนี้หนักไปทางอ้วนแล้วผมว่า
ทำไมอ่ะมันยังไงอ่ะ
ก็มันเป็นเอฟเฟกต์กับยาที่ผมใช้รักษาหลังผมนี่แหละ
อ๋อถ้าเท้าความนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมถ้าเคยติดตามชมเรื่องราวของเชฟร็อคตอนมาออกรายการเจาะใจก็คือเขาเหมือนหลังหักเลยเนาะใช่ไหม
ใช่ครับหลังหักไปแล้วครับ
เกิดจากการออกกำลังกายหนักเกินไปและผิดท่า
ครับครับบ้าพลัง
นะครับ บ้าพลัง
ครับผม
แล้วก็กลายเป็นจริงๆแล้วเขาจะต้องพิการอ่ะพูดง่ายๆ
ครับ ครับ
แต่คุณก็กลับมาเดินได้
ครับผมก็
แล้วแล้วมันจะหายไหมอีกนานไหม
หมายถึงหายบวมหรือหายเจ็บ <laughs> หายบวมเนี่ยผมก็น่าจะใช้เวลาสักประมาณ
หายบวมและหายเจ็บ
สามสี่ เดือนมันก็ลงแล้วแหละ
ครับ
ครับแต่หายเจ็บเนี่ย พูดจากใจจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกันเจ็บก็ มันก็เจ็บอะแล้วยังไงเจ็บอะไรยังไง
โอเคชอบตรงนี้
ไปต่อครับผม
เจ็บแล้วไงอ่ะ ก็ต้องมีชีวิตต่อไปอ่ะอ่าปัจจุบันนี้ทำงานอะไรครับยังอยู่กับเรื่องอาหารหรือเรื่องงานออกกำลังกายยังไงครับ
<laughs> ใช่ครับ ตอนนี้ผมก็มาเป็นเทรนออนไลน์
สมมุติผมเป็นลูกศิษย์เชฟร็อคแต่อยู่คนละเมือง
ครับ ครับ
ก็ได้
ก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่คนละประเทศก็ได้
เออ
ผมมีลูกศิษย์ทั้งอยู่เยอรมันก็มีครับอยู่ออสเตรเลียก็มี
เออ
อยู่จีนก็มีครับญี่ปุ่นเกาหลี อยู่ลาวนะครับก็สอนทางไลน์ครับก็ลูกศิษย์เขาเล่นบางทีก็เออผมก็จะมีลิงก์มีอะไรให้ดูมีโปรแกรมอาหารให้แล้วก็ติดตามผลกันมันก็ได้ผลได้ผลดีมาก
แล้วมันจะสอนยังไง เออ ครับหมายถึงว่าถึงไม่เจอกันลูกศิษย์ก็ได้อย่างที่ตัวเองต้องการ
ครับ
อ่าโอเคอ้าววันนี้มีเรื่องอะไรที่น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้เราฉุกคิดมาฝากกันครับ
เนื่องจากผมเจ็บ
อ่า
ในระหว่างผมเจ็บผมก็เจออะไรหลายๆอย่างเกี่ยวกับเรื่องการรักษา
อ่า
คนไทยนี่มีนิสัยอย่างหนึ่งคือ การแนะนำยาให้กัน ต้องตัวนี้เลยเอามาจากอาจารย์นี่โอ้โหดีบวกกับผมไปเจออีกเรื่อง
ครับ
ก็คือในโลกโซเชียลเรานี่แหละ
อืม
ก็จะชอบมียาต่างๆที่แปลกๆที่แบบว่า
ที่ขายใช่ไหม
ใช่ยาขาว ยาขาเล็ก
อ่า <laughs>
คือหมายถึงอย่างผมเนี่ย
อ่าค่ะ
บวมทั้งตัว
อ่า
แต่ไอยานี่เข้าไปปุ๊บขากูจะเล็ก
กินสิกินสิ
<laughs> แล้วผมก็มาดูว่าเออมันมีคนเชื่อเยอะ
เออ
โดยเฉพาะหลายๆส่วนยาที่มาจากคนที่มีชื่อเสียง อ่า
อ่าพวกมาขายเพราะว่าเป็นดาราเป็นเน็ตไอดอลเป็นเซเลบเป็นสารพัดอ่ะ
อ่าอยู่ดีก็ ใช่ ซึ่งตัวนี้มันไม่แปลกเพราะทุกคนบางทีก็อยากขายของอยากทำมาหากินกันแหละ
ครับ
แต่ที่มันแปลกก็คือว่า ทำไมคนถึงเชื่อ คนพวกนี้ มากกว่าหมอคำพูดของหมอไม่มีความหมายเลยเรียนมาเป็นสิบปีไม่มีความหมาย
เออ
แต่คำพูดของอันเนี้ย ขาว วิ่งวิ่งปังปังขาเล็กรีบ
เฮ้ย ก็ไอคนขายมันยังขาวเลย
อ่ามันยังขาวเลยทั้งทั้งที่
แสดงว่ายามันได้ผล
ใช่ทั้งทั้งที่โคตรบิดามารดามันก็ขาวกันหมดเลย
เราก็ไม่รู้
ยันเหลนก็ขาว
เออ
มันก็ไม่ได้กินอะไร
เพราะมันตัวขาวอยู่แล้ว
มันตัวขาวแต่คนขาวพูดกูเชื่อ
ก็แปลว่าไม่ได้เชื่อจากเหตุผล
ไม่เชื่อจากเหตุผลละ
เออ
แล้วก็หมดเงินไปกับตัวนี้ซึ่งมันไม่อันตรายเท่าที่เอาสุขภาพไปเสี่ยงบางที
เออ ซึ่งผมกำลังคิดว่าสมมุติคุณกินไปแล้ว ไม่นับเรื่องไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
ก็ไม่มีใครไปเรียกร้องทำไมฉันกินแล้วไม่ขาววะ
ไม่ไม่ไม่มีใครได้ผล
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นคำถามต่อมาถ้าสุขภาพคุณพังอ่ะ จะไปหามันเจอไหมมันเป็นใครอยู่ไหนอะไรยังไง
ก็ไม่มีใครรับผิดชอบ ใช่ ไม่มีใครออกมารับผิดชอบ
และส่วนมากคุณภาพของสิ่งที่จำหน่ายในเน็ตเหล่านี้ เหลือรับประทานดีกว่ายาหมออีก
โอ้บางอันตัวเดียวครอบคลุมไปแบบสิบแปดโรค
ใช่ไหม
มึงน่าจะไปอยู่องค์กรอนามัยโลกนะ ไปทำยาให้เขาซะอ่าบางอันแปลกๆเลย กินทุเรียนทุกวันความดันเบาหวานลด บ้า
จริงเคยได้ยินหมอว่าเลยอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
เขามีคนไข้
ครับ
แล้วเขาก็ต้องคุมน้ำตาลให้คนไข้โดยการให้ยา
ครับ
แล้วก็บอกกิจวัตรว่าคุณควรจะทำอะไรบ้างต้องเดินตอนเช้าอะไรว่ากันไป
อืมครับ
อันนี้อย่ากินอันนี้อย่ากิน วันดีคืนดีไอ้น้องคนไข้เนี่ยเขาก็ไปอ่านในที่คุณเจอเนี่ยแหละ
ครับในเน็ต
มันก็กินเลย
ครับ
ไอ้ทั้งหมดที่หมอดูแลมาวิบัติหมดเลย
อืม
เพราะแค่ไปอ่านเจอใครก็ไม่รู้
ในมือถือคุณเปิดมาแอปพลิเคชัน Facebook กับ Google เนี่ยมันห่างนิดเดียวเอง ทำไมไม่ Google เข้าไปสักหน่อยหนึ่งโอ้อันตรายมากตัวนั้นตัวนี้คนนั้นกินเป็นอันตรายขึ้นมาเต็มเลย
อ่าอ่า
แต่ไม่ยักก็มีใครเข้าไปดู
เฮ้ยแต่มันมีแบบว่าความเห็นแย้งมีไหมมีไหม
มันก็
มีไหมแบบว่าสมมติคนนี้ขายนี้มีคนมีแสดงว่า ไม่อันตรายนะอย่างงี้มีไหมมีไหม
มี มีจะมาพิมพ์เลย ตัวนี้อันตรายมากตัวแคปข่าวมาเรียบร้อยเลยเอาลิงก์อะไรมาให้ดู
อ่า
ข้างล่างคอมเมนต์นั้นมาเลย สนใจค่ะเท่าไหร่ค่ะ
ไม่ได้ผล
อีกคนหนึ่งมาปุ๊บ ผอมแน่ไหมครับ จ้า แน่ๆจ้า
เราจะทำยังไงอ่ะคำถามต่อไป
หนึ่งก็คือผมสังเกตในนั้นว่า เขาก็เน้น โพสต์ไปแล้วก็ ซื้อโฆษณาเยอะๆให้คนเห็นอันดับสองก็คือขายในราคาที่มันต่ำๆ
อ่า
อยากขาวไหมอ่ะสองร้อยห้าสิบอย่างเงี้ย
อืม
คนก็เฮ้ยสองร้อยห้าสิบเว้ยน่าลอง
ไม่กี่ตังค์เว้ย
เฮ้ยไม่กี่ตังค์ไว้ลองดูก่อนเว้ยเผื่อฟุกขาวก็ขาวเลย
อ่านี่เป็นวิธีคิดเหมือนกับว่า
ประมาณนี้
เพื่อให้ได้ยอดผู้อ่านเยอะที่สุด
ใช่
ในร้อยคนมันต้องมีโง่สักสามสี่คน
ผมกลัวมันจะโง่เยอะกว่านั้น <laughs> ดูลักษณะแล้ว คือไม่ไม่เน้นคุณภาพเน้นหน้าด้านขายไปเรื่อยๆเดี๋ยวได้เอง
รวยด้วย อ่า
อ่าผมก็คิดว่า ไอ้การจะไปปราบพวกเนี้ย ปราบไงก็ไม่อยู่หรอก มันเกิดขึ้นเรื่อยๆไอ้เจ้านี้ตายเจ้าใหม่ก็มาเรื่อยๆจริงๆ
ไม่หรือมันเกี่ยวกับนี้ไหมหน่วยงานของรัฐหรือหรือหน่วยงานที่รับผิดชอบไม่รู้ของรัฐหรือของไม่รัฐอ่ะ
ครับ
ใช้เป็นวิถีแบบไทยๆอ่ะคือเกรงใจ อ่าหน่วยงานได้ไปสำรวจแล้วว่าที่ตลาดกอไก่ที่อำเภอนี้ถนนนี้
ครับ
มีขายปลา ที่มีฟอร์มาลีนอยู่สามแผง มีผักที่มียาฆ่าแมลงอยู่ห้าแผง
ครับ
แล้วก็เจอน้ำปลาปลอมปน อีก เจ็ดเจ้า
ครับ
ไม่มีบอกว่าแผงไหน
อืม
ยี่ห้อไหน
ครับ
ไม่บอกสักอันแล้วผมถามว่ารายงานเนี้ยประโยชน์คือให้กูกลัวใช่ป่ะ
ให้ดูว่าให้ดูว่าเฮ้ย
<laughs> แต่ว่าแต่หาไม่เจอว่า
เฮ้ยห้าแผงเว้ยห้าแผงเว้ย
แล้วก็เดินเข้าไปอ่ะแผงไหนวะ
แผงไหนวะ
ก็บอกมาเลยสิแผงเบอร์เจ็ดเบอร์สิบสองเบอร์
ครับ
จะได้ไม่กินมันหรือไอ้อ่าเราไปเจอสารที่บอกว่าลดความอ้วน ในอินเทอร์เน็ต
ครับ
ยี่สิบราย บอกสิยี่ห้ออะไรที่มันขายอยู่จะได้ไม่ ไม่บอกไง
คือมันผมว่าบทลงโทษมันด้วยโทษมันน้อย
ไม่บอกผมไม่รู้ทำไม ฮะ
แล้วก็การให้ความรู้ก็พูดจริงก็โคตรน่าเบื่อแล้วก็ไม่ทันเขา นั่งฟังหมอพูดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเนี่ย ห้านาทีแล้วยังไม่เข้าใจทำพูดไปอย่างเงี้ยหมอก็พูดไปจะหลับเลย
เออแต่พวกขายของนี่แป๊บเดียวโอ้โห
โอ้โหมัน มาทางนี้เลย อยากผอมใช่ไหมอยากผอมใช่ไหม
<laughs>
ตัวนี้เลย
อ่า
จัดไปปุ๊บขาเล็กเรียว เมื่อวานนี้กินเข้าไปขาอย่างกระเท้าช้างวันนี้กินไปปุ๊บนึกว่าโปลิโอ สุดยอดจัดไปเลยสองร้อยห้าสิบอีกอันหนึ่งมาปุ๊บ
เออ
ยาตัวนี้เนี่ยนะมัน
อยู่ในกลุ่ม Competitive และ Suppose
ใช่ซึ่งตัวนี้ออกผลให้
จะออกฤทธิ์ต่อสมองแกนประสาทส่วนกลาง
มัน เฮ้ยกูว่าเปลี่ยนช่อง ไม่มีคนดู
เออแปลว่าต้องไล่ให้ทันกันเออ
ใช่ มันมายังไงเรามาอย่างนั้น
เออ
อย่างมียาลดความอ้วนมันแจกทอง
อ่า
ผมก็ทำบอกมามึงแชร์ของเฮียเฮียแจกรองเท้ากีฬา มึงเอากูดิ แต่ว่ามันไม่มีใครมาทำให้มันเป็น อะไรที่คนรู้สึกว่ามันได้เหมือนกันกับตรงนั้น
ครับ
ให้มันสนุกเหมือนกับเราแบบก้าวช้ากว่าเขาเป็นสิบเก้านะ
ครับ แปลว่าเชฟล็อกฝากไว้สองเรื่อง
ครับ
หน่วยงานใดๆก็ตามที่จะดูแลเรื่องเรื่องคนที่ทำมาหากินแบบไม่ห่วงสุขภาพคนอื่นเนี่ย
ครับ
ต้องทันกันต้องดุเดือดเท่ากันต้องอย่าน่าเบื่อกว่าเขา
แล้วก็ ครับ
และสองคือผู้บริโภคอย่างพวกเรา อย่าเชื่อง่ายเกินไป
ใช่หานิดนึง
อย่าเคลิ้มง่าย
หานิดนึง Google กับ Facebook อย่าลืม
ตีคู่กันไป
อยู่ห่างกันนิดเดียว
อ่า
ขยับนิ้วมาสักสององศาสามองศาเนี่ยกดแปะลงไปได้ไหม แล้วก็ search ไม่ใช่เขาแบบจูงไปทางไหนก็จะไปเลย
โอเคฝากไว้นะครับโอกาสหน้าเจออะไรกลับมาคุยกันอีก
ครับผม
นะครับขอบคุณครับเชฟรอครับ
ขอบคุณครับพี่ดู
เวลาหมดแล้วครับท่านผู้ชมครับลาไปก่อนสัปดาห์หน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ